วิเคราะห์คู่แข่งทีมชาติไทยในแต่ละคู่ว่าทีมชาติไทยวอลเลย์บอลสาวไทยเนี่ยมีโอกาสจะชนะกี่เปอร์เซ็นต์วันนี้เรามาร่วมวิเคราะห์กันครับแต่ก่อนที่จะไปพูดคุยกันต้องขอขอบคุณรถยนต์ซูซูกินะครับมาพร้อมแคมเปญ Your Drink Don't Drive นะครับร่วมสร้างความปลอดภัยบนท้องถนนด้วยความห่วงใยเพื่อสร้างสรรค์สังคมไทยภายใต้โครงการดีๆของซูซูกิ Cause We Care เหนือความใส่ใจคือความเข้าใจทุกความต้องการ และก็สัมผัส New Suzuki Ertiga Smart Hybrid The Power of Smart เต็มที่ทุกฟังก์ชันเต็มพลัง Smart Hybrid พร้อมรับข้อเสนอพิเศษมากมายได้เลยนะครับ ที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศและก็สอบถามรายละเอียดข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูซูกิ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับขอฝากไว้ในอ้อมกอดดวงใจด้วยนะครับกับ New Suzuki Ertiga Smart Hybrid อย่างที่เราทราบกันนะครับว่า VNL เนี่ยใกล้ก็จะมาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วตอนนี้ครับกระแสก็ดุเดือดพอสมควรนะแฟนๆชาวไทยเนี่ยตั้งเป้าหมายไว้อย่างมากเลยนะครับ หลายคนบอกว่าขอแค่รอบ แปด ทีมเหมือนเดิม หลายคนเนี่ยครับตั้งเป้าหมายไปที่รอบรองชนะเลิศเลยนะ หรือหลายคนก็แบบชิวๆสบายๆขอให้ทีมชาติไทยเล่นได้เต็มที่ก็พอ ชนะให้ได้ ห้า นัดเหมือนปี สองพันยี่สิบสอง ก็พอนะครับ ซึ่งหลายๆความเห็นครับก็มีพรั่งพรูกันมาในโลกโซเชียลนะครับ ซึ่งวันนี้ครับ Oaker ก็จะมาทำการวิเคราะห์กันครับว่าทีมชาติไทยเนี่ยมีโอกาสที่ชนะทีมไหนบ้างแบ่งเป็นเปอร์เซ็นต์ก็แล้วกันนะครับตามความคิดของโอ๊คนะครับและท่านเพื่อนคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ไปที่ใต้คลิปได้เลยนะครับอ่ะไปเริ่มที่สนามแรกกันก่อนเลยครับแข่งขันกันที่ตุรกีนะครับทีมชาติไทยครับเปิดสนามเจอกับทีมชาติอิตาลีครับซึ่งตรงนี้โอ๊คบอกเลยว่าทีมชาติไทยโอกาสชนะให้เพียงแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นครับเพราะต้องบอกกันจริงๆนะครับอิตาลีเป็นทีมแชมป์เก่านะถึงแม้ว่าจะมีข่าวว่าในฤดูกาลนี้จะไม่มีกัวนูก็ตามแต่โอ๊คมองว่าอิตาลีก็ยังเหนือกว่าทีมชาติไทยพอสมควรว่าโอกาสชนะของเรามีประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ครับถัดมาครับในคู่ที่สองครับแคนาดาเจอกับทีมชาติไทยอันนี้สูสีกันพอสมควรครับ VNL ปีที่แล้วเราชนะเขาได้นะครับแต่ว่าในชิงแชมป์โลกเรากลับแพ้พวกเขาไปนะครับต้องยอมรับว่าแคนาดาแก้เกมได้ดีจริงๆนะครับในทีมแชมป์โลกเนาะซึ่งตรงนี้ครับโอ๊คมองว่าทีมชาติไทยน่าจะชนะแคนาดาไปได้นะโอกาสชนะโอ๊คมองว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ทีมชาติไทยน่าจะเอาชนะได้ครับผมถัดมาเป็นคู่ที่สามครับทีมชาติไทยกับโปแลนด์ครับย้อนผลงานกันสักนิดนึงครับใน VNL ปีที่แล้วนะครับเราแพ้เขา สามสอง นะครับแล้วในชิงแชมป์โลกเราแพ้เขา สามศูนย์ นะครับด้วยอะไรต่างๆนานาก็ต้องยอมรับว่าโปแลนด์เป็นทีมที่เราเคี้ยวยากพอสมควรว่าถึงแม้ว่าเนี่ยเขาเรียกว่าระดับชื่อชั้นเนี่ยมันจะดูใกล้เคียงกันแต่โปแลนด์ก็ดูจะเหนือกว่าเราพอสมควรนะและมีการปล่อยข่าวลือออกมาด้วยนะครับว่าตัวมาไม่เต็มตัวมาไม่ครบแต่ผลสุดท้ายครับตีเซียก็มานะครับเพราะฉะนั้นโปแลนด์ว่าประมาทไม่ได้ว่าโอกาสชนะเรามีแต่ว่าอาจจะไม่เยอะครับสักประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็แล้วกันครับในการเจอโปแลนด์เนาะส่วนแมตช์สุดท้ายในสนามแรกครับทีมชาติไทยครับเจอกับคู่ปรับเก่าครับอย่างเกาหลีใต้นะครับถ้าเป็นยุคของกัปตันคิมเนี่ยทีมชาติไทยก็น่าจะเหนื่อยอย่างแน่นอนนะครับแต่ตอนนี้ครับเป็นยุคที่เกาหลีใต้กำลังผลัดใบกำลังผลิใบนะครับซึ่งตอนนี้พูดกันตรงๆครับทีมชาติไทยดูเหนือกว่าว่าโอกาสที่จะชนะเกาหลี มีถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันครับตรงนี้ไม่น่ามีปัญหานะครับต่อไปเป็นสนามที่สองครับทีมชาติไทยเจอกับเยอรมันครับแน่นอนครับหวดกันมาในชิงแชมป์โลกนะครับแล้วเราก็แพ้ครับไปสามต่อหนึ่งครับและล่าสุดครับทีมเยอรมันนะครับไม่มีทางด้านของคิมเบอร์รี่นะครับบีหลังของซาลิเย่เพื่อนร่วมทีมของบุมบิมและเพียวเพียวนะครับเนื่องจากไม่ติดทีมชาติก็เลยเหมือนกับว่าจะประกาศเลิกเล่นนะครับเท่าจากข้อมูลที่โอ๊ครับรู้มานะครับซึ่งตรงนี้ครับเยอรมันเป็นทีมที่แข็งแกร่งอยู่แล้วนะครับทีมชาติไทยการเจอทีมเยอรมันเนี่ยมันก็ไม่หมูแต่โอ๊กมองว่ามันเป็นทีมที่อยู่ในระดับที่อยู่ใน range เดียวกันครับทีมชาติไทยสามารถสู้ได้นะโอ๊กมองว่าทีมชาติไทยมีโอกาสสักประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ กันแล้วกันครับต่อไปครับเป็นการเจอกับสหรัฐอเมริกาครับเราทำได้ดีครับในแมตช์ชิงแชมป์โลกนะครับเกือบจะชนะเขาได้แล้วนะแต่ว่าสุดท้ายครับอเมริกาก็คืออเมริกาครับพลิกชนะเราไปได้สามต่อสองเซตนะครับแต่ก็แน่นอนครับทีมชาติไทยเจออเมริกาโอ๊กมองว่าเล่นห้าเซตด้วยกันบ่อยนะครับโอกาสชนะก็สักประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็แล้วกันนะโอ๊กเชื่อว่าทีมชาติไทยได้เซตอย่างแน่นอนในการเจออเมริกานะครับต่อไปครับเป็นเซอร์เบียครับโอ้โหแน่นอนแล้วครับทีมนี้เป็นแชมป์โลกนะครับสองสมัยซ้อนเข้าไปแล้วนะครับแต่ผลงานใน วี เอ็น แอล ต้องบอกแบบนี้ครับว่าเซอร์เบียเนี่ยการที่เขาจะส่งผู้เล่นมาใน วี เอ็น แอล เนี่ยจะไม่ใช่ผู้เล่นที่ดีที่สุดนะอาจจะเป็นผู้เล่นที่ไประดับของตัวสำรองของดาวรุ่งอย่างเงี้ยลงมาเล่นซะเป็นส่วนใหญ่นะครับทำให้ทีมชาติไทยมักจะสู้กับเซอร์เบียได้นะครับในรายการ วี เอ็น แอล นะและปีที่แล้วเนี่ยเราก็ชนะเขามาสามต่อสองเพราะฉะนั้นมองว่าทีมชาติไทยมีโอกาสเหมือนกันครับที่จะชนะเซอร์เบียใน วี เอ็น แอล ได้นะย้ำนะครับว่าใน วี เอ็น แอล ถ้าในรายการที่เขาเรียกว่าเซอร์เบียจริงจังกว่านี้ก็อาจจะลำบากนิดนึงนะครับแต่พอใน วี เอ็น แอล ปุ๊บบอกว่าทีมชาติไทยมีโอกาสถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับที่จะชนะเซอร์เบียนะครับที่สำคัญต้องดูครับว่าบอสโควิกลงหรือไม่นะตรงนี้สำคัญมากๆครับและต่อไปครับเป็นคู่สุดท้ายนะครับในสนามที่สองนะครับทีมชาติไทยเจอกับโครเอเชียตรงนี้นะในชิงแชมป์โลกเราชนะเขามาได้แบบสบายๆนะสามต่อศูนย์เซตนะครับเพราะฉะนั้นการเจอโครเอเชียมองว่าระดับของเราก็ยังเหนือกว่าในระดับหนึ่งครับโอกาสที่จะชนะอกมองไปถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยในการชนะโครเอเชียอาจจะต้องระวังฟาร์บิสคนหนึ่งของเขานะที่เหลืออกมองว่าก็น่าจะสู้ได้หมดนะครับสำหรับทีมชาติไทยนะโครเอเชียสบายๆครับและสนามสุดท้ายครับเป็นสนามที่ประเทศไทยนั่นเองครับเราเปิดหัวมาเจอกับเนเธอร์แลนด์เลยครับซึ่งตรงนี้ก็ต้องบอกว่าใน วี เอ็น แอล ปีที่แล้วเนี่ยก็ไม่ได้เจอกันนะครับในชิงแชมป์โลกก็ไม่ได้เจอกันนะครับซึ่งผมมองว่าเอากันจริงๆนะวัดกันตามระดับนะครับทีมชาติไทยกับเนเธอร์แลนด์เนี่ยผมมองว่ามันก็ใกล้เคียงกันอยู่แล้วโอกาสแพ้โอกาสชนะเนี่ยโอ๊กว่าใกล้เคียงกันมากๆนะครับถ้าเล่นสนามกลางโอ๊กจะให้เนเธอร์แลนด์ประมาณหกสิบทีมชาติไทยสี่สิบนะครับแต่ว่าพอมาเล่นที่ประเทศไทยโอ๊กให้ทีมชาติไทยห้าสิบเนเธอร์แลนด์ห้าสิบครับถ้าเสียงเชียร์แน่นๆโอ๊กมองว่าทีมชาติไทยน่าจะเก็บเนเธอร์แลนด์ในบ้านของเราได้ครับขยับต่อมาครับเป็นทีมชาติไทยเจอกับตุรกีครับแหมตรงนี้แอบหนักพอสมควรนะครับเพราะว่าทีมชาติไทยเนี่ยเอาจริงๆนะถ้าวัดกันปอนต่อปอนวัดกันตามตำแหน่งต่อตำแหน่งอย่างนี้ก็ต้องยอมรับครับว่าตุรกีเขาเหนือกว่านะครับแต่ว่าครับทีมชาติไทยเป็นจอมล้มยักษ์อยู่แล้วครับในชิงแชมป์โลกเราชนะตุรกีมาสามต่อสองนะครับและใน วี เอ็น แอล ปีที่แล้วนะครับเราแพ้ให้เขานะครับสามต่อหนึ่งในการเล่นที่บ้านของเขานะครับซึ่งมาเล่นที่ประเทศไทยโอ๊กมองว่าโอกาสเราพอมีเหมือนกันคือเราเล่นไม่กลัวอยู่แล้วนะเคยชนะมาแล้วเพราะฉะนั้นโอ๊กมองว่าทีมชาติไทยครับมีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ ตุรกีมีโอกาส เจ็ด สิบเปอร์เซ็นต์ ครับแต่ต้องระวังวากัสให้ดีแหมตัวนี้บอกได้เลยว่าของจริงครับมาทีหนักหน่วงอย่างแน่นอนนะและคู่ต่อไปครับทีมชาติไทยเจอกับญี่ปุ่นครับตรงนี้ก็ต้องบอกกันจริงๆว่างูเหลือมกับเชือกกล้วยครับถึงแม้ว่าจะเล่นในบ้านของเราเนี่ยโอกาสที่เราชนะญี่ปุ่นเนี่ยมันก็แอบยากพอสมควรนะพูดกันตรงๆนะเจอจีนนึกว่าเราเล่นดีกว่าเราเล่นง่ายกว่าพอเจอญี่ปุ่นแล้วแหมมันเหมือนเจอแบบสไตล์เดียวกันแล้วเขาแข็งแกร่งกว่าค่อนข้างจะสู้ได้ลำบากพอสมควรนะครับในการเจอญี่ปุ่นแต่เล่นในบ้านของเรานะครับโอให้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกันในการชนะญี่ปุ่นนะเออโอ๊กมองว่าถ้าเราเสียงเชียร์แน่นๆก็มีโอกาสที่จะสร้างเซอร์ไพรส์ได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าในเรื่องของส่วนสูงอะไรแบบนี้มันก็ไล่เลี่ยกันนะญี่ปุ่นก็พอฟัดพอเหวี่ยงขอกำลังใจแน่นๆเราน่าจะกดดันเขาได้เหมือนกันครับและคู่สุดท้ายของ VNL ปีนี้ครับทีมชาติไทยเจอกับบราซิลครับโอ้โหต้องบอกเลยว่ายานแม่เนี่ยเจอทีก็ลำบากลำบนพอสมควรนะแต่ว่าไม่เป็นไรครับเราตั้งเป้าหมายสั้นๆกันแล้วกันนะครับในการเจอบราซิลครั้งนี้ขอแค่ได้เซตเป็นพอโอ๊กว่าน่าจะเป็นอะไรที่ happy แล้วสำหรับทีมชาติไทยนะครับแต่โอกาสชนะพูดกันตรงๆไม่อ้อมค้อมครับสักประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็แล้วกันนะครับในการเจอบราซิลเนาะสรุปง่ายๆครับทีมที่ไทยมีโอกาสชนะมากๆนะครับโอ๊กมองว่าก็คงจะเป็นเกาหลีกับโครเอเชียแหละครับที่นอนมานะครับส่วนทีมที่เราต้องไปลุ้นกันนะครับโอกาส ห้าสิบ ห้าสิบ หรือมันอาจจะใกล้เคียงกันมากๆนะครับก็จะมีทางด้านของแคนาดาโปแลนด์เยอรมันแล้วก็ทางด้านของเนเธอร์แลนด์ครับตรงนี้ครับโอ๊กมองว่าเราพอฟัดพอเหวี่ยงโอ๊กมองว่ามันพลิกไปได้หมดเลยครับในการเจอทีมที่โอ๊กพูดมานะครับส่วนทีมที่เราอาจจะสามารถล้มยักษ์ได้นะครับโอ๊กมองว่าอาจจะเป็นตุรกีนะมีความเป็นไปได้ครับเพราะอย่างแรกเล่นในบ้านของเราทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยน่าจะเข้าทางเรามากกว่านะครับแล้วก็อีกทีมนึงครับนั่นก็คือเซอร์เบียซึ่งโอ๊กมองว่าเขาอาจจะไม่ได้จัดหนักจัดเต็มซึ่งไทยก็มีโอกาสที่จะพลิกเอาชนะเป็นไปได้เหมือนกันครับส่วนทีมจากญี่ปุ่นบราซิลอเมริกาโอ๊กมองว่าละไว้ในฐานที่เข้าใจครับแต่ก็มีโอกาสชนะได้เหมือนกันนะอันนี้ก็ต้องส่งแรงใจแรงเชียร์กันเยอะๆนะครับและสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วครับแล้วเพื่อนๆแหละครับคิดว่าทีมชาติไทยเนี่ยเจอกับทีมไหนมีโอกาสจะชนะกี่เปอร์เซ็นต์สามารถพิมพ์คอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลยนะครับและสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ